โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปวิธีการเคลมตัว APTM นะครับ หลังจากที่เราซื้อตัวตัวบอทนะครับ เราก็เข้ามาคลิกตรง Inventory นะครับ แล้วก็เลือกตัวบอทได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือบอทตัว ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ มันจะได้นิดเดียวนะครับ ก็ตอนนี้ได้แค่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ เราก็สามารถกดเคลมนะ ค่าธรรมเนียมนะครับ ก็เป็นแบบช้านะครับ กดยืนยันนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปกดเคลมอีกตัวหนึ่งก็คือบอทตัว ห้าพัน นะครับ ห้าพัน ก็จะได้เยอะนะครับ สี่สิบจุดเจ็ดสอง เราก็กดเคลมนะครับ ก็ยืนยัน โอเค เรียบร้อยนะครับ มันก็จะไปที่ total harvest เนาะ เราก็ไปดูนะครับ ยอดที่เราเคลมมา มันจะเข้ามาที่